สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เจ้า Super X ขุดสระเล็กๆ สุดบูมครับ แล้วก็ตัดมุมที่สี่พี่น้อง มาตัดมุมที่สี่แล้ว ดูท่ายืนของเขา อ่ะ ขูดแต่ง slope นะครับ รูดลงไป พี่น้องเห็นนะ หรือว่ามือใหม่ก็ดูเอาครับ ว่าทำยังไงจะออกมาได้สวย เออเล่นเล่นเลยพี่น้อง พูดออกมา อ๋อ ขยับนิดนึง น่าจะประมาณอีกสิบเที่ยวนะ เทกันใกล้ๆนี่พี่น้องเขาเททางเข้ามา แล้วก็ถมตรงนี้น่าจะไว้ปลูกโอ้มีต้นจามจุรีด้วย น่าจะไว้ปลูกกระท่อม เอ๊ะ ปลูกกระท่อมหรือปลูกปลูกปลูกบ้านปลูกเขียงนาพี่น้องไม่ใช่ปลูกต้นกระท่อมเด้อ อย่าอย่าไป ฟังผิดเด้อ นะครับปลูกเขียงนาเนี่ยนะ หรือว่าจะขึ้นเป็นอ่า คอกวัวครับ ตรงนี้เขาก็ทำอ้อยกัน ทำอ้อยทำยางพาราทำนากัน จัดเต็มครับงานนี้ เล่นไปสามคลิปเลย อี พี หนึ่งถึง อี พี สาม สามตอนไม่ต้องจบ หมื่นสองพันสองร้อยชั่วโมง กับเจ้า kobelco sk สองร้อย รุ่นแปด Super X วาย เอ็น สิบสอง สี่สูบเทอร์โบ common rail นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ เดี๋ยวจะเช็คยอดว่าเขาได้กี่ร้อยเที่ยวครับ ตอนนี้เวลาครึ่งครึ่งวันครับนะครึ่งวัน จัดเต็มเลย งานปากบ่ออย่างนี้สองร้อย สามร้อยเที่ยวสบายๆครับ เทกันใกล้ๆ โอ้เอวมีเยิ้มเลยครับเดี๋ยวว่ากัน อ่ะ กดหน่อยกดหน่อย นี่มุมแรกนะครับมุมแรก โอ้ต้องล้วงเลนเยอะครับ ฮีโน่ เจ โอ ห้า อี พี ที จี โอ้ อ่า เครื่องยนต์ไม่มีควันครับ ถือว่าเผาไหม้สมบูรณ์ อ่า พูดถึงเชื้อเพลิงเนาะ เชื้อเพลิงมีความสำคัญนะครับ เชื้อเพลิงรถขุด ลองหาดูว่าปั๊มมาตรฐานนะพี่น้อง อย่าไปใช้ปั๊มหลอดเด้อ หัวฉีดมุนนี่พี่น้อง มุนเบิดเด้ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ก็ขยันเป่าหม้อน้ำ เป่ากรอง อากาศ เป่าได้ทุกวันยิ่งดี เพราะว่าเมืองไทยร้อนมาก โอ้ ร้อน ปีนี้ร้อนจัดนะ ปีหน้าจัดกว่านี้อีก ดูความเร็วครับ แม่เก็บ เก็บใส่ฟาสจริงๆเลย เสียกลั่น ยี่สิบเอ็ด ตันนะเจ้าซูเปอร์เอ็กซ์นี่ อีสุเดก้าครับ ร้อยเก้าห้า หก เอช อี หนึ่ง เครื่องไดเรกครับ รถดำส่วนใหญ่เครื่องไดเรกหมดเลย เครื่องไดเรกก็ พูดถึงรถบรรทุก ก็ใช้เครื่องไดเรกจะดีครับ ดี ดูแลง่าย คน อะไรง่าย ถ้าคอมมันเร็วก็จะปัจจุบันก็พัฒนาขึ้นมาครับ คอมมันเร็วกันเยอะ โอ้ ขุดแค่สิบเมตร ยาวสิบห้าเมตร กว้างสิบเมตรนี่ เล่นสุดบูมได้ดินเยอะเหมือนกันครับ ต้องครับเท ไม่จะพักเที่ยงยังเดี๋ยวดูก่อน โอ้ อีกสิบนาทีจะเที่ยงพี่น้อง ดูผลงานอีกครั้งหนึ่ง นี่อยู่ประมาณสี่เมตรครับ <laughs> ตั้งลำผิดหน่อย โอ้ดำก็น่าจะได้คนละยี่สิบ สามสิบเที่ยวแล้วครับ ไปแซะดินกัน โอ้ ต้นจะบกสวยพี่น้องนี่ น่าจะเอาไปประดับได้ เอาหน้าดินใส่ก่อนแล้วเอาเลนใส่ทีหลัง ร้อยห้าสิบห้าแรงม้าครับ โอ้ ขับได้เร็วครับขับได้เร็ว ขับเองกินเองเลยครับ เงินทองไม่ไหลไปไหน สมอครับ ไม่มีลื่นมีลื่น นี่ก็เพิ่งไปฟิตเครื่องมา รู้สึกว่าฝุ่นจะเข้าเออช่วงหน้าร้อนพี่น้องดูดีๆเด้อ กรองที่ว่าเป็นผ้านะครับเป็นผ้ากรองที่นิ่มๆยืดหยุ่น อ่ากรองอากาศดูดจากดูดฝุ่นมากรองฝุ่นแล้วก็เข้าเครื่องนะครับมันจะมี เขาเรียกว่าท่อยางเนาะท่อยางนิ่มๆที่เป็นหยักๆมันอาจจะรั่วหรือขาดนะครับให้พี่น้องเช็คดูดีๆ อันตรายมากครับ หน้าแรงนี่ฝุ่นเยอะ รั่วแม้แต่ปลายเข็มนะพี่น้อง ฝุ่นจะเข้าทรายจะเข้าในเครื่องเอ้ยพังหมด เครื่องพังนะพี่น้องทรายเข้านี่ไปหมดเลย ฝุ่นเข้า ฟิตเครื่องผ่าเครื่องนี่หมดประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วครับ งั้นท่านจะต้องเปิดรถดูกรองนะครับกรองที่เข้าเครื่องที่เป็นสายยางนะหยักๆนะครับอาจจะมีรั่ว มีมี มีขาดมีรั่วเจอมาหลายคนแล้วครับ แม่ ของผมก็เจอเหมือนกัน แต่ว่ายังเห็นยังทันครับแค่วันวันสองวัน บางคนนี่ถึงขั้นผ่าเครื่องหมดไปห้าหกหมื่นเลย บางคันนี่ต้องยกเครื่องใหม่พังหมดนะครับถ้าทรายเข้าไป งั้นต้องดูแลดีๆ นะครับ ดูแลดีๆเลยเรียกว่าท่อยางอะท่อยางมันรั่ว นะครับดูดดูด ฝุ่นเข้าไปเอ้ยไปหมด เช็คดีๆพี่น้องเช็คดีๆน้ำก็จะให้ขาดโอ้ร้อนมากขนาดยืนเฉยๆยังร้อนเครื่องจักรนี่ร้อนครับ ก็วิดีโอชุดนี้จบโดยมุมที่สี่เนาะ เล่นไปสามนะพี่น้อง จบโดย Super X วาย เอ็น สิบสอง เอส เค สองร้อยแปด ซื้อมาจาก วรรณลักษณ์คลองห้า คันนี้ ถือว่าสอบผ่านครับ ยี่สิบเอ็ด ตันน้ำหนักปฏิบัติการใบแท็ก แปดสิบ เซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับ ไฟท้ายกรองดับฝุ่น boom arm เสริมแผ่นเหล็กสามแฉกปูผิว ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ใช้เครื่องยนต์ Hino เจ โอ ห้า อี ที จี รีดมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ใช้ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี Japan ทั้งนั้นครับ เอลคาวาโปสวิงเพคาวา Kobelco จัดจำหน่ายโดยอารยะแต่อาริยะแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยอ่ะจบด้วย Super X พี่น้องไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยห่อนกระดอกกระเดี่ย ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ